เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารร่วมกับอำเภอพิบูลมังสาหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาพื้นที่บริเวณแก่งสะพือเพื่อความสวยงาม นายไพศาล ปีตาภานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารกล่าวถึงการพัฒนาพื้นที่บริเวณแก่งสะพือว่าสำหรับแก่งสะพือทางเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารร่วมกับอำเภอพิบูลมังสาหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการพัฒนามาเป็นลำดับและในขณะนี้ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบหินพระปรมาภิไธยและพระปราที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสกนิกรชาวอำเภอพิบูลมังสาหารและทอดพระเนตรแก่งสะพือเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2498 ซึ่งเป็นพระพราที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเป็นพระพราที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อแทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมและถูกรื้อถอนออกไปแล้ว นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารและอำเภอพิบูลมังสาหารกำลังมีการหารือกันเพื่อสร้างงูใหญ่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของแก่งสะพือให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือเรื่องความเหมาะสมของสถานที่ในการสร้างงูใหญ่ดังกล่าว
ครับสำหรับแก่งสะพือเรานี่เรามีการพัฒนามาเป็นลำดับนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่เราได้งบประมาณจาก กรมมาพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณรอบนอกของ บริเวณหินพระมาภิไธยกับ พระพาที่รำลึกเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามในการที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูป และนอกจากนั้น ท่านนายอำเภอฤทธิสันเทพิทักษ์นี่ท่านก็ยังได้มีแนวคิดที่จะ สร้างงูใหญ่ ขึ้นมาบริเวณแก่งสะพือเพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวนี่ได้รู้ถึงประวัติว่าคำว่าแก่งสะพือนี่จริงๆแล้วมีความหมายดั้งเดิมมาคือ เป็นชื่อของงูใหญ่ในสมัยโบราณ ท่าน กำลังมีการประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือกัน ในทุกภาคส่วนที่จะ ร่วมใจกันสร้างงูใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวแล้วก็ ทุกคนที่มาแก่งสะพือได้รู้ทั้งประวัติแล้วก็ได้มาเที่ยวแล้วได้มารู้หลายๆเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแก่งสะพือของเรา ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาสถานที่ก็คงจะทำในพื้นที่บริเวณใกล้ๆนี่แหละครับห่างไม่น่าจะเกิน 50-60 เมตร ซึ่งเราก็ต้องดูความเหมาะสมเพราะว่าการสร้างงูใหญ่ขึ้นมางูใหญ่นี่ก็เป็นตำนานแล้วก็เป็นความเชื่อของคนโบราณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชื่อกัน ส่วนพระปรมาภิไธยกับพระพารำลึกเสด็จนี่ก็เป็นสิ่งที่ประชาชน คนไทยของเรานี่รักและเคารพนับถือในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็พระราชินีรัชกาลที่ 9 เพราะฉะนั้นเราต้องดูความเหมาะสมให้ดีว่าเราจะสร้างอยู่จุดไหนครับ
ตรงนี้ค่ะหลังจากที่เรามีการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยจะมีการมีคนดูแลไหมคะยังไง
โดยปกติเราก็มีพนักงานเทศบาลเราดูแลอยู่แล้วประมาณ3นายนะครับ พื้นที่บริเวณเรื่องความสะอาดเรามีการดูแลทุกวันนะครับไม่ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ เราดูแลตลอด
เราจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มันสวยงามมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับในอนาคตเราคิดว่านักท่องเที่ยวก็คงจะ ได้รู้อีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับแก่งสะพือ ไม่ว่าจะเป็น งูใหญ่ที่เราจะสร้างขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางเสด็จของในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระ ราชินีในรัชกาลที่ 9 ครับ
สำหรับแก่งสะพือเป็นแก่งที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นแก่งที่อยู่ในแม่น้ำมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ 45 กิโลเมตร ใช้เส้นทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 217 ทางนี้ตามคำบอกกล่าวแก่งสะพือเป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าสัมพืชหรือสัมปืดซึ่งเป็นภาษาสวยที่แปลว่างูใหญ่บริเวณแก่งสะพือจะมีหินน้อยใหญ่สลับซับซ้อน กระแสน้ำไหลผ่านกระทบหิน แล้วเกิดเป็นฟองขาวมีเสียงดังตลอดเวลา ริมแก่งจะมีศาลาพักร้อนตั้งอยู่สำหรับให้นักท่องเที่ยวนั่งชมทัศนียภาพของแก่ง ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม แก่งสะพือจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวพักผ่อน เล่นน้ำอย่างต่อเนื่อง เพราะช่วงเวลาดังกล่าว น้ำจะลดทำให้เห็นแก่งได้ชัดเจน และสวยงามส่วนในฤดูฝนน้ำจะท่วมแก่ง นอกจากนี้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ เทศบาลตำบลพิบูลมังสาหารจะได้กำหนดจัดงานประเพณีสงกรานต์แก่งสะพือขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และสืบทอดประเพณีอันดีงาม ซึ่งแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานเป็นจำนวนมาก